ครับ
จากเรื่องน้ำมาดูปัญหาเรื่องฝุ่นกันบ้างค่ะ
อ
ที่ชืลบุรี
ม โอ้
รถบรรทุกขนดินวิ่งเข้าออกหมู่บ้านมานานนับเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ แล้วยิ่งเป็นเด็กเล็ก ๆ เดือดร้อนกันทั่วหน้า
ครับ
ยิ่งเป็นคนที่ป่วยติดเตียง ยิ่งน่าห่วงค่ะ
อืม
ฝุ่นมันเข้ามาในบ้านฟุ้งกระจายสูดเข้าไป
ครับ
ชาวบ้านเลยบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดูแลแก้ปัญหาด่วนเลยค่ะ ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสำรวจบริเวณบ่อดินที่อยู่ในตำบลนาประดูอำเภอพานทองนะคะ ตลอดทั้งวันอย่างที่คุณผู้ชมเห็น ก็จะมีรถบรรทุกวิ่งเข้าออกที่บริเวณบ่อดิน เพื่อที่จะนำดินไปถมสร้างโรงงานในอมตะซิตี้ชลบุรี ก
ครับ
็ทำให้ฝุ่นเนี่ยปลิวฟุ้งกระจายไปตามเส้นทางที่รถวิ่งเข้าหมู่บ้านเรือนนะคะในละแวกนั้น
โอ้ โฮ
ชาวบ้านเขาเอาสแลนมากั้นนะคุณเห็นไหม
อาเขียว ๆ เมื่อกี้เนี้ย
เขียวๆเมื่อสักครู่เนี่ยก็ยังไม่ช่วย
ครับ
สแลนมากั้นเป็นระยะระยะก็ป้องกันไม่ได้มากนัก ชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกัน โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียง
อืม
สุขภาพตอนนี้แย่ลง
อืม
เด็กเล็กที่แพ้อากาศจากฝุ่นละอองยิ่งแย่หนักเลย เป็นแบบนี้มานานกว่าเดือนแล้วค่ะ
ครับ
ที่ผ่านมาไปร้องเรียนมาแล้วนะ
อืม
ไปศูนย์ดำรงธรรมก็ไปมาแล้ว ให้ศูนย์ดำรงธรรมช่วยตรวจสอบว่าผู้ประกอบการเขาได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่ แต่ไม่คืบหน้า
ครับ
ชาวบ้านก็ยังคงได้รับความเดือดร้อนนับสิบหลังคาเรือน ก็เลยรวมตัวกันเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาให้หน่อยค่ะ หนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบเล่าให้ฟังบอกว่า ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีรถบรรทุกดินวิ่งเข้าออกวันละประมาณ ห้าสิบ กว่าคัน
โอ้โฮ เยอะนะ
ฝุ่นมันก็คลุ้งไปทั่วเลย บางวันก็หนายิ่งกว่าหมอกซะอีกนะคะ
ครับ อืม บางวันไม่ต้องทาแป้งอะลงฝุ่นไป
ค่ะ
แล้ว
ลงฝุ่นไปแล้วผมจากสีดำก็เป็นสีแดง
เออ
ย้อมให้เรียบร้อย
อืม
ที่หลับที่นอนไม่ต้องพูดถึงอะค่ะ ฝุ่นทั้งนั้นเลย
โอ้
เป็นห่วงก็แต่เด็กๆนั่นแหละ ก็ต้องให้อยู่แต่ในบ้าน ไม่ให้ออกมาวิ่งเล่นนอกบ้าน คือจริงๆแล้วเด็กเล็กเขาควรที่จะได้ออกกำลังกายเนาะ
ครับ
พัฒนาการของเขาอะได้วิ่งเล่นสดใส
อันนี้ออกมาเจอฝุ่น
ออกมาเจอฝุ่น พ่อแม่ก็กังวลอยู่ในบ้านเธอไม่ต้องออกไป กลัวฝุ่น
อืม
แล้วไม่ใช่แค่ฝุ่นคุณผู้ชม มีเศษดินที่ตกหล่นตลอดทาง รวมถึงควันดำจากถ้อยเสียรถบรรทุก ก็เลยอยากให้ผู้ประกอบการช่วยมาดูแลหน่อย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ช่วยมากำกับหน่อยค่ะ
ครับ
พอดูดเข้าไปมันจุติอย่างเดียว ตายอย่างเดียว เพราะว่าบางคนไม่รู้ ดูดเข้าไปเนี่ย ปอดมันอักเสบแล้วก็เข้าโรงพยาบาล ใช่ไหมคนป่วยกันเยอะ เพราะบางคนก็เป็นโรคภูมิแพ้ พอตกกลางวันมา เสาร์อาทิตย์ แทนที่นี่ เด็กจะเล่นวิ่งข้างนอกก็จะต้องจับลูกเขายัดไว้ในห้อง ไม่ให้ออกมา มันหนายิ่งกว่าอะไรทั้งที่ ยิ่งกว่าหมอกอีกอะอะ คือว่ามันเยอะจนแบบว่าเหมือนเราอยู่ในใต้ดินน่ะ ไม่ไม่คิดว่าเราอยู่บนเหมือนเรามุดอยู่ใต้ดินน่ะทุกวันนี้ลืมตาหูเหอมีแต่ไอ้นี่ก็เลยที่นงที่นอนมีแต่ไอ้ดินก็เลย
อ่ะรับเรื่องแล้วไปแก้ไขหน่อยนะครับ
อา
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นฝุ่นตามฤดูกาลนะครับ
ค่ะ
อยู่กับเขาทั้งวันทั้งคืน
ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดอยู่แบบนี้บอกเลยนะฮะ ปิดประตูอยู่ในบ้านก็ไม่ได้ช่วยอะไร
อืม
เออ
ยิ่งขังฝุ่นขังอะไรเข้าไปอีก
โอ้โฮ
ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยหนีไม่ได้ซะด้วย
ใช่ก็น้องดอนดมทั้งวันแบบนั้นน่ะ
ต้องนอนอยู่อย่างงั้นเนาะ เอาแก้ไขหน่อยนะทั้ง
เออ
ค่ะ
พื้นที่ในชุมชนแล้วก็ทางผู้ประกอบการภาคเอกชนครับ
ครับ
เข้าไปดูแลด้วย
ครับ